สวัสดีครับสามชิกมวยหูเซียนช้างสายใต้ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็พบกับการวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับมวยไทยช่องเจ็ดสีนะครับ อาทิตย์นี้หลังจากห่างหายกันไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่แล้วมวยมันเปลี่ยนนะครับ ผมก็เลยไม่ได้มาอ่านให้ฟังกัน วันนี้ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนกันอีกหรือเปล่านะครับ นี่วันอังคารก็ยังไม่มีวี่แววนะครับ ผมก็เลยมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ฟังกัน ใครที่ยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้มวยหูนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ฟังกันได้ทุกวันเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะครับรวกใครที่ไม่มีเวลาเล่นอย่างนี้ก็ สมัครกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เดือนละ แปดร้อย บาทนะครับ เดือนละ แปดร้อย บาทตามเบอร์โทรนั่นเลย คู่แรกนะครับ อาทิตย์นี้นี่เจ้าจีรวัฒน์สราชภูมินะครับ เจอกับเจ้าไอยีน่าออูดอุดร คู่ที่สองเวนัมลักกี้บันเทิง เจอกับเจ้าปอนพิทักษ์สภูมิพัฒน์ คู่ที่สามเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต เจอกับเพชรน้ำใจสจโต้งปลาจีน คู่เอกอาทิตย์นี้นี่ต่างศึกต่างสายกันนะเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน เจอกับเจ้าโฟร์แมนสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ ก็มาฟังวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยสำหรับมวยช่องเจ็ดคู่แรกอาทิตย์นี้เจ้าจิรวัฒน์สราชภูมินะเป็นมวยจากสุรินทร์อายุ สิบหก ปี ส่วนสูงนี้ก็ร้อยหนึ่งห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ซ้อมอยู่สราชภูมิเกตมีนบุรี ก็เป็นมวยขวานะครับ เข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวได้ครับ ซ้ายได้ขวาดีตัวเนี้ย เป็นมวยขวาก็จริงแต่ตีนซ้ายหน้านี่ถือว่าอันตรายนะครับ ฟอร์มต่อยไว้ก็มีชนะเพชรโจกุลใต้เพชรบุรี ล่าสุดนี้ต่อยกับเจ้ากีเลียนออุดรวันนั้นก็พลิกกันไปพลิกกันมานะครับ แล้วก็ เป็นฝ่ายออกแก้งนะครับ ชนะมาได้นะครับ ชนะเจ้ากีเลียนออุดรมานะครับ ครั้งล่าสุดของเจ้าจิรวัฒน์ ฝ่ายคู่ชกนะครับ วันนี้เจ้าไอยีน่านี่วันนี้นี่จะมาแค่แค้น แก้มือแทนเพื่อนร่วมค่ายได้หรือเปล่านะครับ เพราะอยู่ค่ายเดียวกันนะครับ เจ้าไอยีน่าออุดรว่าเพชรสี่หมื่นเนี่ยตัวเดียวกันเลย เป็นมวยมาจากนครศรีธรรมราชอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ ส่วนสูงก็ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนนะ เป็นมวยซ้ายนะครับ ฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องดักสัตว์แก้งฟันศอกคมนะครับ บทเบียดไปแล้วนี่ ผมดูว่าวันนี้น่าจะแก้มือเพื่อนร่วมค่ายได้นะครับ อาทิตย์นี้ ฟอร์มของเจ้าไอยีน่านี่ล่าสุดแต่ไว้ก็แพ้เจ้ามนพระรามติดเพชรจลูกันที่ช่องเจ็ดนะครับวันนั้นขึ้นมาก็ แย่งกันเล่นไอยีน่านะแต่ต่อยไปต่อยมาก็สู้หลักเหลี่ยมของเจ้า มนพระรามไม่ได้ วันนี้นี่ผมดูว่าได้ใหญ่ได้ลอยนะครับสำหรับไอยีน่าคู่แรกช่องเจ็ดนี่ออกไปที่เจ้าไอยีน่าออูดอุดร จากชนะจิรวัฒน์สราชภูมิ มาถึงมวยคู่ที่สองเวนัมลักกี้บันเตอร์นะครับ ดีกรีแชมป์ชมรมมวยสยามภาคใต้อะเจอกับเจ้าปอนพิทักษ์สภูมิพัฒน์เจอกันมาแล้วสองครั้งนะครับ เจ้าเวนัมลักกี้บันเทิงนี่อายุ สิบแปด ปีเป็นมวยมาจากอำเภอนาตวีสงขลานะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซน ซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องนะครับ จังหวะรวดเร็วอ่ะ ฟอร์มต่อยไว้ก็มีแพ้ก้องภพยาสีฟันตะบุนไปไซโยกล่าสุดนี้แพ้เจ้าเกาะเต่านะครับวันนั้นได้นับแปดก่อนแต่ก็ตัวเองก็โดนน็อก ฝ่ายเจ้าปอนพิทักษ์สอภูมิพัฒน์เป็นมวยจากกระบี่นะครับอำเภออ่าวลึกอายุยี่สิบปี ส่วนสูงนี้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนนะครับซ้อมอยู่ค่ายสอภูมิพัฒน์เป็นมวยขวานะครับอาวุธหลากหลายนะครับประเภทปล้ำฟัดรัดเตีย ฟอร์มช่วงหลังก็ต่อยไว้ก็แพ้นะครับมีแพ้น็อกเวนัมลักกี้บันเทิงแพ้เพชรแสนสุขแพ้น็อกเพชรลีลาชนะนิรันน้อย ล่าสุดกลับมาก็จะน็อกเจ้าเทพนากาอบจนครพนมที่ช่องเจ็ดแห่งนี้ คู่นี้ผมยังชอบไปที่เจ้าแวนัมลักกี้บันเทิงนะครับฝีมือมวยเหลี่ยมเชิงสมองมวยนะครับหน้าเสือดีกว่าทุกอย่างเลยผมว่า ออกไปที่เจ้าเวนัมลักกี้บันเทิง จะชนะปอนพิทักษ์สอภูมิพัฒน์ มาถึงมวยคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกเจ้าคนเหนือดวงนับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต เจอกับเจ้าเพชรนำใจสจโต้งปลาจีนต่อยหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์น่ะ ฝ่ายเจ้าเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนี่เป็นมวยมาจากอำเภอศพเมยแม่ฮ่องสอนนะครับอายุยี่สิบห้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับ ซ้อมอยู่กองทัพภาคที่สามที่เพชรบูรณ์ก็เป็นมวยขวารับเตียสันลำอักลำโค่นดีนะครับต้นต้นนี้ได้ลุ้มก่อนนะ ฟอร์มนี้ก่อนหน้านั้นก็มีแพ้มีชนะนะครับแพ้เจ้าเสือใหญ่นะครับเจ้านกโซมีออง กลับมาต่อยไว้ก็แพ้เจ้าเพชรนิพนธ์ศักดิ์จรบล่าสุดนี้คู่ชื่อได้นะครับจะนกเจ้าสัมปะอามปอประมุก ฝ่ายเจ้าเพชรน้ำใจสจท่งปลาจีนอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนนะเป็นมวยมาจากศรีสะเกษซ้อมอยู่สจารุวรรณ ก็เป็นมวยเตี้ยสั้นนะครับลำอักลำโค่นดีคู่นี้นี่โอกาสนับน็อกมีสูงเลย แต่ว่าสภาพร่างกายช่วงหลังๆของเจ้าเพชรน้ำใจนี่ไม่ดีเอามากๆเลยนะครับ มีแพ้เดชพิจัยแพ้ยอดบัวอามแพ้น็อกเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดวันนั้นนี้ หลายสิ่งหลายอย่างองค์ประกอบด้วยนะครับหน้าเสือบรรยากาศนี่เขา มาแบบไม่สู้เลยนะวันนั้นราคาก็ไปตามราคาจริงๆเลยสำหรับเป้าเพชรน้ำใจนะผมว่าความเชื่อถือนี่ไม่ดีนะครับ ออกไปที่เจ้าเหนือเพชรนะครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับความเชื่อถืออาวุธหนักแรงดูดีกว่า จะชนะเพชรน้ำใจสจโต้งปลาจีน มาถึงคู่เอกเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเจอกับเจ้าโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ เพชรบ้านไร่นี่เป็นมวยมาจากพัทลุงนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนอายุยี่สิบสามปี เป็นมวยเก่านะครับเดินเปิดเกมสาดแข้งนำปล้ำฟัดรัดตีต่อยไว้ชนะสุดหล่อสจโต้งปลาจีนเสมอพยัคฆ์แดนเหนือเดชเพชรสีทอง แพ้ขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนนะครับ ต่อยมวยวันนะชนะสักแกอามจิตเมืองนนท์ชนะก้องไกลล่าสุดนี่สะดุดนะครับแพ้น็อกเจ้าเปล่าๆมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า ฝ่ายเจ้าโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นี่เป็นมวยจากปทุมนะครับ เป็น เกิดปทุมอ่ะพ่อคนนครศรีนะแม่ร้อยเอ็ดอายุยี่สิบปี ส่วนสูงนี้ได้สูงได้ใหญ่ได้ลอยเลยส่วนสูงนี้สูงกว่าเจ้าเพชรบ้านไร่เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ซ้อมอยู่ค่ายสิทธิ์เจริญทรัพย์อ่ะเพชรบ้านไร่นี้ซ้อมอยู่สิงห์มาวิน เจ้าโฟวินนี่ ฟอร์มต่อยไว้ก็แพ้กับตันทีม ชนะเพชรสุวรรณแพ้ดินเนื้อทองชนะเพชรสุวรรณอีกครั้งหนึ่งล่าสุดก็ชนะเจ้าก้องไกลดรแก้วนนทบุรีนะครับ คู่นี้ประเภทมวยเก่าแข็งแกร่งแข็งแรงด้วยกันนะครับแต่ว่าหน้าเสือนี่ผมดูว่าเจ้าสิงห์มาวินนี่ข่มมิดเลยนะครับสำหรับช่องเจ็ดอ่ะ ออกที่เจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับจะชนะเจ้าโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับโฟวินก็ต่อยอยู่กลางคืนตลอดอ่ะวันนี้ต่อยกลางวันนะครับผมดูว่าจะเป็นรองอยู่ ออกที่เจ้าเพชรบ้านไร่นะครับ ก็สรุปมวยวิจารณ์นะครับคู่แรกนี่เจ้าไอยีน่าออูดอุดร จะชนะเจ้าธีรวัฒน์สราชภูมิ คู่ที่สอง แวนัมลักกี้บันเทิงเจอกับ จาชนะปอนพิทักษ์สภูมิพัฒน์ คู่ที่สามเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตจะชนะเพชรนำใจสจโต้งปลาจีนคู่ที่สี่นะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน จะชนะโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับมวยชอบสองตัวนะผมชอบที่เจ้าเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับตัว คู่ที่สามเลยออกไปที่ เจ้าเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต แล้วก็คู่เอกเลยนะครับเจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับสองตัวนะครับเหนือเพชรกับเพชรบ้านไร่นะครับอย่าลืมนะครับคู่ขี้สูสีก็ ลองโทรมาใช้บริการของผมดูนะครับลองดูว่าราคากลางอากาศนะครับแม่นยำเฉียบคมสู้เขาได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวละแปดร้อยบาท ฟังวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ หนึ่งพัน บาทนี่ฟังกันได้ทุกวันเลยนะครับไม่แน่อาทิตย์นี้นี่อาจจะขึ้นไปถอดมงคลนักมวยด้วยนะครับ ก็ขอให้สมาชิกมวยหูเซียนช้างสายใต้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะครับโชคดีมีเงินใช้กันเยอะๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่ใช้บริการสวัสดีครับ